สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ KruKAN จะมาสอนเด็กๆทำแบบฝึกหัด หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน ประจำวันที่ 30 มิถุนายนค่ะ ไปดูอย่างแรกกันเลยนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประเพื่อจับคู่สิ่งของค่ะ รูปแรก รูปยางลบ มาดูอันต่อไปกันค่ะ รูปที่ 2 จับคู่รูปคัตเตอร์ รูปที่ 3 รูปดินสอ รูปที่ 4 กรรไกร รูปที่ 5 ปากกา 6 แม็กเย็บกระดาษ และสุดท้ายรูปเทปใสค่ะ ลากเส้นเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดคัดไทยกันค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 2 ลากเส้นตามรอยเส้นปะจากบนลงล่างค่ะ ลากให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ จนถึงเส้นสุดท้าย ส่วนข้างล่างให้เด็กๆลากเส้นจากข้างล่างขึ้นบนค่ะ ลากเรื่อยๆจนถึงเส้นสุดท้ายเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปภาพในอัลบั้มกลุ่มเราด้วยนะคะ คุณ KruKAN ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย